วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์ครับที่ได้มีการจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะครับที่มีการเรียนดีแต่มีฐานะยากจนมูลค่ากว่า 600,000 บาทประจำปี 2568 ครับ ที่ห้องประชุมบัวอุบลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนางสุกัญญาประจวบเหมาะครับประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 27 ทุนจำนวนทั้งเบิด 625,000 บาทพร้อมกันนี้ครับนางเอมออนศรีวัฒนประภาประธานกรรมการอาวุโสกลุ่มบริษัท King Power จะได้ร่วมมอบทุนการศึกษาด้วยนะครับจำนวน 50,000 บาทโดยมีดร.นุชราประเสริฐศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์และสมาชิกสภาสตรีประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์และเจ้าหน้าที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์เข้าร่วมกิจกรรมครับ
ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพน้องๆเยาวชนให้ได้มีโอกาสในการศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะเป็นการซอยให้นักเรียนที่มาจากครอบครัวยากจนหรือมีปัญหาทางการเงินให้สามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกันนอกจากนี้ยังเป็นการให้การศึกษาแก่เยาวชนที่เป็นการลงทุนเพิ่นบอกว่าสำคัญหลายในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ได้เติบโตอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ
ทางด้านของประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์เพิ่นได้บอกว่าในนามของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติมีเจตนารมณ์ในการส่งเสริมศักยภาพของสตรีและเยาวชนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในการส่งเสริมการศึกษาซึ่งก็เป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนนักศึกษาพยาบาลทุกๆคนล้วนเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเบิ่งแยงสุขภาพของพี่น้องประชาชนในอนาคตเพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้มีแรงผลักดันในการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพร้อมที่จะเป็นพยาบาลวิชาชีพที่มีคุณธรรมมีจิตเมตตาและก็มีความเสียสละในการซอยเหลือเพื่อนมนุษย์พร้อมกับเน้นย้ำว่าขอให้นักศึกษาทุกคนที่ได้รับทุนนำเงินที่ได้รับนะครับไปใส่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปครับ